กองทุนฟื้นฟูช่วยแก้ปัญหาหนี้สินให้เกษตรกรวงเงิน สามพันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและท่านผู้ชมทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่อัปเดตข้อมูลข่าวสาร ประจำวันพุธที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย พบกันคลิปนี้กับผมก็มีข่าวดีมาอัปเดตให้ได้รับฟังกันอีกเช่นเคยนะครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับฟังข้อมูลข่าวสาร กับผมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและฝากกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆและเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยด้วยนะครับ มารับฟังข้อมูลข่าวสารกันเลยนะครับ นายจุรินทร์ประชุมคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรไฟเขียวคณะกรรมการหนี้ ดำเนินการช่วยแก้ปัญหาหนี้สินให้เกษตรกร ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย วงเงิน สามพันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผย ภายหลังการประชุมคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรว่าที่ประชุมได้มีมติให้คณะกรรมการหนี้ ดำเนินการช่วยแก้ปัญหาหนี้สินให้เกษตรกร ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย วงเงิน สามพันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรว่าที่ประชุมได้มีมติให้คณะกรรมการหนี้ ซึ่งเป็นนกลไกของกรรมการชุดใหญ่ ไปดำเนินการแก้ปัญหาหนี้สินให้แก่เกษตรกรเพิ่มเติมอีก ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย วงเงิน สามพันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาท ให้ซื้อทรัพย์สินเพิ่มเติมอีก สามสิบสาม ราย ที่เป็นหนี้ เอ็น พี เอ วงเงิน ห้าสิบสองจุดเจ็ด ล้านบาท และให้ปรับปรุงระเบียบของกองทุนฟื้นฟู เพื่อให้สามารถซื้อทรัพย์ช่วยเหลือเกษตรกรที่ทรัพย์สินเช่น ที่ดินหลุดมือ และมีการนำไปขายต่อหลายทอดแต่เกษตรกรยังหวังจะได้รับที่ดินกลับคืน โดยให้กองทุนสามารถซื้อทรัพย์ที่เป็นที่ดินเกษตรกรเดิมที่ถูกขายไปหลายทอดมาเป็นของกองทุน และให้เกษตรกรเจ้าของที่ดินเดิมมาผ่อนชำระกับกองทุน เมื่อผ่อนหมดก็คืนให้กับเกษตรกร จากที่ก่อนหน้านี้สามารถซื้อทรัพย์สินได้เพียงทอดเดียวจากสถาบันการเงินแต่ถ้ามีการขายต่อไปทอด สองหรือสาม จะซื้อไม่ได้ แต่ตอนนี้ซื้อได้แล้วจะช่วยให้เกษตรกรได้ที่ดินกลับคืนมา ทั้งนี้ยังได้เห็นชอบการจัดสรรงบกลางที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และกองทุนได้ขอไปยังคณะรัฐมนตรีหรือครม.และครม.ได้มีมติเห็นชอบแล้วให้สามารถใช้วงเงิน สองพัน ล้านบาทได้ โดยที่ประชุมเห็นชอบให้สามารถนำงบ สองพัน ล้านบาท ไปดำเนินการต่อไปตามขั้นตอนของกฎหมาย แบ่งเป็นงบบริหารจัดการสำนักงานกองทุน สองร้อยสามสิบจุดแปด ล้านบาท แก้ปัญหาหนี้สินให้เกษตรกร หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท มีเกษตรกรเป้าหมาย สามพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ราย และใช้ในโครงการฟื้นฟูพัฒนาชีวิตเกษตรกร สองร้อยหกสิบเก้า ล้านบาท โดยมีองค์กรรอขอโครงการ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก องค์กร มีสมาชิกรวม สี่หมื่นสองพันสามสิบสี่ ราย สำหรับผลการดำเนินการของคณะกรรมการกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรในรอบสองปี นับตั้งแต่คณะกรรมการชุดนี้เข้ามารับผิดชอบการดำเนินการมีสมาชิกที่เป็นเกษตรกรที่มาขึ้นทะเบียนกับกองทุนจำนวน ห้าล้านหกแสนเจ็ดหมื่นหกร้อยห้าสิบเก้า ราย และที่ขึ้นทะเบียนในรูปองค์กรการเกษตรกร ห้าหมื่นหกพันสองร้อยแปดสิบสี่ องค์กร โดยขึ้นทะเบียนหนี้เพื่อขอให้กองทุนแก้ปัญหาให้ มีจำนวนเกษตรกร ห้าแสนสามหมื่นห้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย คิดเป็น เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบ บัญชี เป็นวงเงินหนี้ หนึ่งแสนเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า ล้านบาท โดยผลการดำเนินการในรอบสองปี ได้แก้ปัญหาหนี้สินให้กับเกษตรกรไปแล้วรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบเจ็ด ราย วงเงินหนี้ที่แก้ไข หนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ ล้านบาท แยกเป็นการเข้าไปซื้อหนี้จากสถาบันการเงินแล้วให้เกษตรกรมาเป็นหนี้กองทุนแทน ไม่มีภาระดอกเบี้ยและไม่มีการยึดที่ดินจนกว่าเกษตรกรจะผ่อนชำระได้หมดมีจำนวน หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า ราย วงเงิน หนึ่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด ล้านบาท และกองทุนเข้าไปซื้อทรัพย์สินที่ถูกยึด หรือกำลังดำเนินการไปขายทอดตลาดจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสอง ราย วงเงิน หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งถือว่ามีความก้าวหน้ามากที่สุดในยุคหนึ่งในการแก้ปัญหาให้เกษตรกร ในวงเงินจำกัดเท่าที่กองทุนฟื้นฟูมี นอกจากนี้ยังสามารถช่วยให้เกิดการชะลอฟ้องหรือไม่ถูกฟ้อง และชะลอการขายทอดตลาดได้จำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ราย และวัตถุประสงค์ของกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร ไม่ได้เพียงแก้ปัญหาหนี้สิน แต่เมื่อแก้ปัญหาหนี้สินได้บางส่วนแล้ว ยังมีนโยบายเข้าไปพัฒนาฟื้นฟูชีวิตเกษตรกร ด้วยการจัดโครงการพัฒนา เพื่อให้ฟื้นตัวได้หลังใช้นี้แล้ว โดยเห็นชอบ ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โครงการ วงเงิน สามร้อยสิบสาม ล้านบาท ช่วยเกษตรกรที่เป็นสมาชิกกองทุนได้ เก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ด ราย ครับ นี่ก็เป็นอัปเดตข้อมูลข่าวสารดีๆ ที่ทางกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยนำมาอัปเดต ให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา และท่านผู้ชมทุกๆท่านได้รับชมและรับฟังกันนะครับ และถ้าหากกับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวยทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขออภัย ขอกราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่าน ที่ติดตามรับชมและเป็นกำลังใจเสมอมาสำหรับคลิปนี้กับผมคนแชร์ข่าวเกษตรพารวย ก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ